เมนูอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เนี่ย
ก็ต้องให้เจ้าถิ่น ทำนะครับวันนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะลองทานดูนะครับมันจะ แบบว่าแซ่บเวอร์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไป ลุย
มา
กันดีกว่าไหม
โอเคก็โอเค
ไปกันเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราจะมาเอาน้ำบาดาลกันนะทุกคนมันเป็นน้ำที่ แบบว่าถ้าเรากินน้ำแบบนี้มันไม่ใสมันไม่สะอาดใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่สาครับ
เดี๋ยวเราจะมาขุดบ่อกันนะทุกคนเนี่ย ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ
จิรคุณทำ
เดี๋ยว
บ่อกินน้ำครับคุณผู้ชม
ทุกคน
ตามวิถีนี่ครับ
ตามวิธี
ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านนะทุกคน
โอเค
มาขุดกันเลยนะครับ
มา ทำน้ำกินกันครับคุณผู้ชมตอนนี้
เป็นบ่อนะครับทุกคน
เป็นบ่อนะครับ
ตอนนี้ มันยังขุ่นเป็นกาแฟอยู่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไป ขูดให้มันกว้างนะทุกคนเนี่ย เพื่อที่เราจะกินนะครับ ทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ทำการ แบบว่าขูดบ่อเสร็จแล้วนะครับบ่อดินหรือว่าบ่ออะไรนะ
ใช่ <laughs>
โอเคนะครับ
โอเค
ตอนนี้ เราก็ได้ขุดบ่อแบบว่าเป็นน้ำธรรมชาตินะทุกคน เราอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ เราไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวน้ำก็จะใสนะครับ
แบบว่า ใช่ครับเดี๋ยวน้ำก็จะใส่นะครับ
ดูครับ น้ำเริ่มใสแล้วตอนนี้ โอเค
เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าเตรีย
เตรียม
มปลาแซลมอนใช่ไหมครับ
ปลาแซลมอนสวายไม่อุสุครับผม
ไม่รู้สึกนะครับเราไปกันเลยนะครับ
โอเค คุณผู้ชมเราติดตามนะครับ
โอเค ไปทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์นะครับ
ตัดไม้
เราจะทำการตัดไม้ก่อนนะทุกคน
นะครับคุณผู้ชม ครับ ครับก็ จะมาเตรียมไม้
ใช่ครับ
นี่ครับ ทำ ปาน กินกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็คุณจิรคุณก็ ตัดไม้ครับตอนนี้ไม้ไผ่ใช้ไม้ธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม ครับ โอเคคุณผู้ชมก็ตอนนี้จะเตรียม
ครับ
ไฟนะครับตอนนี้จะย่างปลาแซลมอนสวายครับ <laughs> โอเคตอนนี้คุณจิรักคุณก็ทำ
โอเค ให้ท่านไอ้
บ้องก่อนไม่ใช่บ้องกระชา
ไม่ใช่บ้องนะทุกคนนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าช้อนนะครับทุกคน
ช้อนเป็นไม้ไผ่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตามธรรมชาติครับตามวิถีชีวิต
นะครับเราจะมา
ปลาครับ
ทำปลากันนะครับทุกคน
ทำปลาครับคุณผู้ชม ดูครับ
นะครับ
หาทองครับหาทอง
อันนี้ก็มีทออยู่นะทุกคนเนี่ยมันมีเนี่ยนะครับมันมีทออยู่นะตัวสีขาวๆแบบนี้นะทุกคนเนี่ยมันเป็นเพชรนะครับเนี่ย
วันนี้ได้ปลาได้ทองนะครับวันนี้ดูครับ
นี่นะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่ครับอันนี้คือหัวนะทุกคน
ว้าวหัวครับ
โอ้
หัวปลาครับเคยเห็นไหมครับ โอ้นี่ไม่เก็บโอ้นี่พี่เลยครับ
ทุกคนเดี๋ยว
ให้ปลามากินครับคุณผู้ชม
โอ้อันนี้อะไรวะนี่
โอ้ยนี่ไข่
ไข่
ครับ
อร่อยนะทุกคน
ไข่แซลมอนครับตอนนี้ไข่แซลมอนครับคุณผู้ชม มา ให้คุณจิรยุทธ์จัดการเลยครับวันนี้จิรคุณครับ โอเคทำปลาสัก2 นาทีหรือ5 นาทีนั่นแหละโอเคเราได้มา2 ตัวเนาะ
ไป
เดี๋ยว ครับ ขอพักก่อนนะครับคุณผู้ชม เราตามพิษ ในกระบอกนี้ครับดูครับโอ้โหนี่ถือแบบ นี่นะครับ พิษออก อะไรเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็โอเคเราจะมาทำปลากันแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไฟติดแล้ว
ปลาเซลมอนนะครับเซลมอนโอซิโกนะครับทุกคน เราก็จะมาใส่กันนะครับเนี่ยว้าย
คุณผู้ชม วันนี้เซลมอนเเม่อุสุครับไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าคุณผู้ชม
นี่ครับหัวมันใหญ่นะทุกคนเนี่ย
ดู
เราก็ได้ตามไอ้
พริกโปตามพี่ครับตอนนี้
พริกนะครับ อันนี้ก็เป็นขมิ้นนะครับแล้วก็ผงชูรส
นี่กับชูรส โอเค ตามพริกดูครับวันนี้
ยอดนะทุกคน
รูตามพริกสดครับคุณผู้ชม
ว่าเราจะทำกินก่อนนะครับตอนนี้แบบว่าไฟมันไหม้หมดแล้วนะทุกคนเนี่ย โอเค ลุย นะครับตอนนี้นะครับเราจะใส่พวก
ใส่นี่ครับ
ไอ้ พริกนะครับพริกเผาพริกเผานะครับทุกคน
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ
มาตันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> น้ำตาก็ผ่าไปเลยนะทุกคน
วันนี้เรามากินแบบ แม่น้ำอุซุโกครับ แม่น้ำอุซุโกเเม่อุสุครับ
ครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เอา ไข่ใส่พวกไอ้ซอสหรือว่าอุปกรณ์ที่เรา จะปรุงกับปลานะครับปลาแซลมอนนะทุกคนแล้วก็น่าจะสุกแล้วนะทุกคน ให้กดเรนซิ่งนะครับมาชิมดูนะทุกคน นะครับ
ว้าว เน้นๆเลยครับคุณผู้ชม
โอ้
โอ้โหเนี่ยครับ
ยอดนะครับ
ดูครับ
เป็นไงนะทุกคน
ว้าวเอาครับ
โอ้ เนื้อมันแบบว่ายังไงอะเนื้อมันนุ่มไหม
นุ่มหวานครับ
หอมไหมหอมไหมโอเค
หอม แซลมอนแม่น้ำอุซุโกะครับคุณผู้ชม
เนื้อมันอร่อยนะ
ไป
โอเค
จับไปครับคุณผู้ชม
ต่อไปครับโอ้ ตอนนี้น้ำมันเดือดพอดีนะครับเนี่ย เนื้อก็เริ่มสุกกันแล้ว
โอเคก็สุดนะ
เดี๋ยว เราลุยเลยไหมทุกคน
มา
ไป โอเคนะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้ ปลาแซลมอนสวายเเม่อุสุโกร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเชฟปิดรักคุณครับผม
ใช่แล้วครับ
โอเค แล้วก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติ
จะเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไง เมื่อกี้ก็ชิมดูแล้วโอเคนะตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับตอนนี้นี่ใช้มือเลยครับเนี่ย
อร่อยมากนะครับ
นี่
มื้อนี้เป็นมื้อแบบว่า เป็นมื้อพิเศษนะครับทุกคนให้แบบว่าโดยเฉพาะเลยนะครับ
โอเคนะรสชาติ
อร่อยมาก
ดูครับช้อนแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยร้อน
โอ้
ร้อนไอ้เหี้ย โอเค นี่ไม่ใช่หญ้านะ
นี่คือตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ครับ
มา อร่อยมาก
มามันร้อนเลย
โอ้โห
ร้อนอ่ะ ต้องบอกเลยว่าแซลมอนแถวนี้น่าจะเกิดในปลายฝนนะครับมันเกิดมาในปลายฝนครับหน้าฝนไม่มีหน้าหนาวไม่มีหน้าร้อนไม่มีครับ <laughs> เพราะว่าแซลมอน เป็นแซลมอนแม่น้ำเเม่อุสุครับทุกคน ดูเนื้อนะครับโอ้โหแบบ
อร่อยมากนะครับ
ชีสแบบนี้ครับ นี่ครับ ว้าว
สุดยอดนะครับทุกคน นี่ครับตัดเลยตัดเลย
คุณผู้ชม เดี๋ยว มาใหม่เนี่ย ให้ ตัดให้ทีมงานครับดูครับ
ปลาแซลมอนนะครับทุกคน
เซลมอนแล้วเราชิมเซลมอนดูครับ
เรากินดูเรากินดู นะครับเรากินดูนะครับอร่อยไหม
เป็นไงครับ
สุดยอดไหม สุดยอดเลยนะ ผู้อีสานได้บ่นี่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ก็ได้คำนี้บ่ปรตปตระระ
<laughs>
คุณกับเมย์ครับ โอเคคุณผู้ชม
โอเคครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
นะครับ
ช่อง
ไอชุดดำมือปืนนะครับ
ชุดดำมือปืน
แล้วก็
กบน้อยเดซี่นะครับ
พวกเราก็ได้มาทำคลิปวิดีโอด้วยกันนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าเราจะมาไอทดสอบไอ แม่น้ำอุซุโกะนะครับ ว่ามันมีปลาให้เรายิงหรือเปล่านะครับตกลงว่าเราได้ปลากี่ตัวนะครับโอเค
สองตัวครับ อันนี้ปลาแซลมอนนะครับเน้นๆไม่มีใครได้ครับแล้วก็ไม่มีใครหาด้วยครับโอเค
ครับ ครับ นอกจากเราไอสองคนนะครับที่หามาได้นะครับ
ครับผม โอเคเนาะก็ อะไรต่ออ่ะ มีอะไรฝากถึง FC ไหม
ก็นะครับผมก็อยากจะฝากถึง FC ของไอ้กดน้อยได้สิ้นนะครับ ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมก็อยู่แถวเเม่อุสุนะครับทุกคนก็ใครอยากจะมาทักทายอะไรก็มาหาผมได้นะครับทุกคน
สำหรับผมก็ ฝากช่องชุดดาวมือปืนนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีผู้ติดตามนะครับ <laughs> มีแต่คนด่าครับโอเคคุณผู้ชม
โอเคนะครับ
ก็แค่นี้ ครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดนี่ครับกด subscribe ครับได้ตะไคร้
นะครับ อันนี้ครับอันนี้กินอยู่นะ <laughs> อันนี้
อันนี้ ลูกเขมรครับ
ลูกคอมเมนต์นะครับแกบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยแกบอก
โอเคก็ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับก็โอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับทุกคน